กระทรวงอุตสาหกรรมรายงานว่าขณะนี้มีการตรวจนับปริมาณกากตะกอนแร่แคดเมียมที่ได้ทำการยึดอายัดไว้ โดยขณะนี้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้ตรวจนับปริมาณกากแคดเมียมไปแล้วกว่า 95% โดยในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครทั้งโกดังอำเภอกระทุ่มแบนบริษัทซินหงเฉิงอินเตอร์เทคจำกัดบริษัท J&B Metal จำกัดพบกากตะกอนแร่แคดเมียมประมาณ 8,407 ตัน 1 ถุงบรรจุน้ำหนักประมาณ 1.5 ตันค่ะ และรวมกับแร่ที่พบที่โกดังคลองกิ่วชลบุรี 4,391 ตัน และพบที่บริษัทล้อโลหะไทยแมทเทิลจำกัดเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครอีก 150 ตันนะคะ รวมกากตะกอนแร่แคดเมียมที่พบทั้งหมดแล้วตอนนี้ทั้งสิ้น 12,948 ตันเมื่อเทียบเคียงกับการวัดค่าความชื้นที่เหลืออยู่ประมาณ 18% จากเดิมที่ต้นทางจากจังหวัดตากอยู่ที่ 33% ค่ะ จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าขณะนี้ได้พบตะกอนกากแร่แคดเมียมครบตามจำนวนแล้ว แล้วก็พร้อมสำหรับการขนย้ายกลับไปฝังกลบเดิมที่จังหวัดตาก ซึ่งภายในสุดสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมีการจำลองการขนย้ายให้เหมือนสถานการณ์จริงเพื่อจะได้คำนวณน้ำหนักที่เหมาะสมในการขนย้ายรวมถึงการจัดการต่างๆให้เป็นไปตามแผนการขนย้ายแล้วก็จะสามารถขนย้ายได้จริงนะคะเริ่มในวันที่ 29 เมษายนนี้ค่ะ